ปีนี้เป็นปีทองปีขาขึ้นของพี่ๆวงซีลมากๆเลยนะคะหลังจากที่ปล่อยเพลงไปเจ็บน้อยที่สุดได้คุณแอฟทักษอรมาเป็นนางเอก
ค่ะ ค่ะ
MV ยอดปาไป60 กว่าล้านวิวแล้วนะคะตอนนี้
โอ้โฮ
และบอกเลยว่าคิวงานเนี่ยจองกันข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะคะเห็นว่าเดือนหน้าก็จะลัดฟ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย1 เดือนเต็มๆค่ะงานนี้จะมีทีเด็ดอะไรกับหนุ่มๆวงซีลบ้างนะเพราะว่านักร้องนำอย่างพี่เป็กเขาประกาศผ่าน IG บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาดูแลตัวเองเลิกละลดเพื่อแฟนๆจะได้เสพงานดีๆต่อไปแล้วก็จะได้เห็นหน้าหล่อๆของเขาเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นด้วยค่ะ
จริงๆไม่เกี่ยวกับจอมเมเยอร์เกี่ยวกับตัวเองนี่แหละแต่ว่าไปดูแล้วแบบเฮ้ยเราก็บางทีเราออกไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยหลายๆที่เนี่ยบางทีแบบอยากจะให้สุขภาพมัน
แข็งแรง
แข็งแรงที่สุดเราก็อยากทำให้มัน ประทับใจกับคนที่มาดูเราก็เลยแบบเดี๋ยวกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงเพราะตอนนี้มันอ้วนมากมันเคยทำได้แล้วมันตั้งใจแล้วมันก็เห็นผลเราก็เลยอยากกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นช่วงสงกรานต์ที่เป็นเราต้องใช้
ยาว
แบบต้องใช้สุขภาพแบบยาวๆมากก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาดูแลตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เอาเถอะพี่รุ่นนี้แล้วนะคะก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้างหน้าหล่อๆจะได้อยู่ยงคงกระพันนี่ติดตามพี่ๆวงซีลมาตั้งแต่ม.ต้น
ค่ะ <chuckles> เอ อ โอ้โฮขนาดนั้นนะ
จนตอนนี้พี่ๆก็ยังหล่อเหมือนเดิม
เอ๊ยก็เหมือนเดิม
มีแค่แบบ บวมๆนิดนึง
<chuckles>
ตามวัย
ลีลาในการร้องเพลงบนเวทีก็ยังเหมือนเดิมยังมันเหมือนเดิมนะคะก็
ใช่ใช่ร้องเพลงดีเหมือนเดิม
ติดตามนะจ๊ะไม่ว่าโชว์ไปที่ไหนเมืองนงเมืองนอกก็ไปด้วยนะ
ใช่จะไปออสเตรเลียซื้อตั๋วตามไปสิ
โอ้ยไฮโซ โอ้
ไกลไป
ขอตังค์หน่อยสิไกลไปไม่เอานะคะ